เอาค่ะ วันนี้เป็นวันที่2ที่อยู่ Pattaya นะคะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ Walking Street Pattaya นะคะ นี่ค่ะ ตามมาเลยค่ะ Walking Street มาเลยนะคะ คนเยอะอีกแล้วนะคะ วันนี้คนเยอะอีกแล้ว เพราะว่างานพลุยังไม่เสร็จนะคะ งานพลุมีอีกวันนี้อีกวันหนึ่งค่ะ ตามมาเลยค่ะ Walking Street ดูคนค่ะ คนจะสวนมาเพราะว่ารถถนนจะปิดนะคะฝรั่งเยอะแยะนะคะ ถนนจะปิดก็เลย ทำให้ มีคนก็เลยเดินมาเยอะ Walking Street ข้างหลังค่ะ Walking Street นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้าง ตามมาค่ะ ตามมาค่ะ ที่นี่ถนนคนเดินนะคะ Walking Street Pattaya ค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมนะคะว่ามีอะไรกันบ้าง วันนี้คึกคักแล้วค่ะ เพราะว่ามีงานพลุด้วยอะไรด้วยก็คึกคักนะคะ
ในบริเวณถนนคนเดินนี่ช่วงหัวค่ำก็จะเงียบนิดนึงนะคะ เพราะว่าผู้คนจะออกไปรอชม พลุค่ะ เพราะพลุเดี๋ยวเขาจะเริ่มจุดประมาณทุ่มครึ่งนะคะ คนก็จะเดินน้อยหน่อยนึง คนจะไปอยู่ริมหาดเต็มไปหมด เลยนะคะ คนเยอะจริงๆค่ะวันนี้ Pattaya คึกคักมากช่วงนี้นะคะ เศรษฐกิจดีขึ้นอีกเยอะเลยค่ะ ชาวต่างชาติเยอะมากนะคะ เยอะจนเดินแทบต้องค่อยๆเดินค่ะบนถนนนะคะ ต้องค่อยๆเดินกันไปเดินไวไม่ได้นะคะ Walking Street Pattaya ค่ะ ถนนคนเดินค่ะ ก็จะมีผู้คนเดินสวนกันไปมานะคะ ดูสาวๆน่ารักค่ะ น้องๆน่ารักนะคะ ไว้บริการค่ะ สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ แล้วก็จะมีการแสดงโชว์ต่างๆตามท้องถนนนะคะ การแสดงเป็นจุดๆนะคะ ให้นักท่องเที่ยวได้ชม อันนี้ก็จะเป็นร้านอาหารซีฟู้ดนะคะ ซีฟู้ดซึ่งยื่นลงไปในทะเลนะคะ อาหารอร่อยค่ะ เราชิมมาแล้วร้านนี้ ดูค่ะ ผู้คนจะเดินสวนกันไปมา แต่ ชาวต่างชาติปัจจุบันนี้ จะฝรั่งจะมีน้อยมากส่วนมากจะเป็นต่างชาติอื่นๆนะคะ มาเป็นกรุ๊ปทัวร์ ทัวร์จีน ทัวร์ญี่ปุ่น ทัวร์เกาหลี และก็ที่มากที่สุดช่วงนี้ก็จะเป็นทัวร์อินเดียนะคะ มีทั้งมาลงทุนใน Pattaya และมาท่องเที่ยวใน Pattaya นะคะ นี่มีรถกอล์ฟบริการถ้าใครเดินไม่ไหว นะคะ จากทางโรงแรม นี่ค่ะ เป็นทัวร์ญี่ปุ่นค่ะ ทัวร์ญี่ปุ่นนะคะ ก็จะมาเป็นกรุ๊ปทัวร์กันนะคะ เพราะฉะนั้นโรงแรม Pattaya ช่วงนี้เต็มหมดค่ะ หาที่พักยากมาก ซึ่งเรามาแบบไม่ได้จอง ก็ต้องไปอยู่โน่นเลยค่ะ นอกเมืองไกลๆเลยค่ะ ต้องนั่งรถเข้ามานะคะ คนจะไปนั่งอยู่ริมหาดเพื่อชมพลุนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ Pattaya Walking Street ก็จะเงียบเหงาไปนิดนึง นี่ค่ะ มีตัวละครตัวสูงด้วยนี่ เขาแสดงเป็น เขาบอกว่าผี Pattaya เขาว่าอย่างนั้นนะคะ ไว้โชว์ให้ผู้คนได้ ชมนะคะ เห็นไหมคะนี่ แต่งตัวเป็นก๊อตนะคะ Pattaya ค่ะ Walking Street ค่ะ
เนี่ยค่ะ จะเป็นแบบเนี้ย เป็นกรุ๊ปทัวร์แบบนี้กรุ๊ปคนไทยก็จะมาประมาณนี้ ก็มีทั้งกรุ๊ปคนไทยกรุ๊ปคนจีนกรุ๊ปญี่ปุ่น ดูค่ะ ดูสังเกตว่า จะประมาณนี้นะคะ จะไม่ค่อยเห็นฝรั่งเดินอย่างเยอะ ฝรั่งเขานิยมไปบางลา แล้วก็ไปที่โน่น
ก็จะมีผู้คนเดินสวนกันไปมานะคะ แล้วก็มี น้องๆหนูๆไว้บริการสองข้างทางก็จะเป็นเห็นไหมคะ เป็นผับเป็นบาร์นะคะ ไว้บริการตลอดสองข้างทางไปตลอดแนวนะคะ น้องๆสวยๆเด็กๆน่ารักทั้งนั้นเลยค่ะ แล้วก็ถนนคนเดินนี้ก็จะมี อย่างเงี้ยค่ะ เป็นกรุ๊ปทัวร์มาเป็นกรุ๊ปทัวร์ แล้วอันนี้เป็นในซอยอีกที่หนึ่งนะคะ ในซอยเข้าไปในซอยนิดนึง ก็จะมีที่ขาดไม่ได้จริงๆก็เป็นอาหารไทยละค่ะ ไปตรงไหนก็มีทั่วไปหมดนะคะ หมูย่างไก่ย่างข้าวเหนียวนี่ค่ะ ฝรั่งตอนนี้ก็ทานเป็นหมดแล้วค่ะ เห็นไหมคะ ไก่ย่างอร่อยค่ะ ก็จะเป็นโชว์ เป็นประเภทโชว์ คาบาเล่โชว์ อะไรต่างๆนานานะคะ ตอนวันนี้อาจจะไม่คึกคักหรือว่าจะเป็นหัวค่ำไปหน่อยก็ไม่ทราบนะคะ ดึกๆอาจจะ มีอะไรดีๆมากกว่านี้นะคะ เนี่ยค่ะ มาเป็นกรุ๊ปทัวร์ กรุ๊ปทัวร์คนไทย นี่เป็นการแสดงกายกรรมโชว์นะคะ เขาเอาผู้ชมเข้าไปร่วมเล่นแสดงด้วยนะคะ เอาบุหรี่ไปจี้ที่เสื้อ แต่ว่าไม่ไหม้นะคะ เห็นไหมคะนู่น ไม่รู้เขาทำยังไง เป็นกายกรรมค่ะ มายากลค่ะ มายากลในถนนคนเดิน Pattaya นะคะ ก็สนุกสนานกันไปค่ะ แต่คนหัวค่ำคนจะน้อย เพราะว่าไปรอชม พลุที่ริมหาดกันนะคะ ตอนนี้จะเห็นว่าที่หาดจะเต็มไปหมดเลยค่ะ นี่ค่ะ แสดงจบแล้ว นี่ค่ะ ก็จะเห็นผู้คนมามากมายค่ะ เดินช้อปปิ้ง เดิน ชมต่างๆนานานะคะ มีอะไรให้ชมเยอะแยะค่ะ
น่ารักค่ะ พี่หมีน่ารักมาก <laughs> ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่มากค่ะ เขายีติ๊บ ติ๊บบ๊อบ <laughs> จูบสาวจูบสาว จูบสาว เขาจะใส่ติ๊บเล่นเล่นเล่นอีก นักท่องเที่ยวส่วนมากนะคะ จะมีฝรั่งน้อยนัดนิด นิดเห็นไหมคะ ส่วนมากจะเป็น ชาว ที่มาจากเวียดนามบ้างค่ะ จาก
เกาหลีหรือญี่ปุ่นนะคะ
จากที่มาจากเยอะที่สุดก็คืออินเดียเขาบอกนะคะ ตอนนี้อินเดียจะครอง Pattaya แล้วค่ะ ดูค่ะ เห็นไหมคะ ดูค่ะ ของเล่นเด็กก็มากมายนะคะ ของเล่นเด็กก็ขายมากมาย งานขายของชัดๆแล้วค่ะ Pattaya บีชค่ะ
ชาวต่างชาติมาก็ทำให้ Pattaya คึกคักนะคะ
ค่ะก็จะเห็นว่าวันนี้นะคะ เราพามาเที่ยว Walking Street ของเมือง Pattaya นะคะ ก็ขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ติดตามนะคะ อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ Laddaจะพาทัวร์ไปอีกหลาย ๆ ที่นะคะ วันนี้ฝรั่งไม่ค่อยเยอะแต่ว่าเป็นชาวอินเดียเยอะนะคะ ที่ Walking Street ของเราเปลี่ยนไปเยอะนะคะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะเพื่อนๆค่ะ